เหรียญในหลวงนั่งบัลลังก์เนื้ออัลปาก้าบล็อกนิยม เป็นเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นเหรียญรูปทรงใบเสมาแบบมีหู ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประทับนั่งบัลลังก์ ส่วนด้านหลังเหรียญจะเป็นตราสามง่ามและจักรีอย่างสวยงาม โดยกระทรวงมหาดไทยได้ขออนุญาตจัดสร้างพระบรมรูปและเหรียญเสมาที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกแบบโดยกรมศิลปากร เหรียญเสมาที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปประทับเหนือพระที่นั่งพุทธานยานกาญจนสิงหบัลลังก์ โดยมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ขณะที่ด้านหลังเป็นรูปสัญลักษณ์ตราจักรี โดยมีข้อความว่า พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับชื่อเหรียญนี้รุ่นนี้หากเรียกเป็นทางการ จะเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญทรงเสมาอาม ที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมฉลองทรงครองราชสิริสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยเป็นการจัดสร้างของกระทรวงมหาดไทยในวาระเฉลิมฉลองทรงสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี นับว่าเป็นเหรียญประสบการณ์ดังในด้านทางแคล้วคลาดปลอดภัย นายทหารและตำรวจมักนิยมแขวนและพกติดตัวเสมอ ดังเช่นเหตุการณ์ที่มีผู้ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ สภาพความเสียหายพังยับเยิน และเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน หรือตชด.ขณะปฏิบัติหน้าที่ทางภาคใต้ ถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ซุ่มยิง แต่โชคดีที่ไม่ได้รับอันตราย เนื่องจากคล้องเหรียญนั่งบัลลังก์รุ่นนี้ และกลับรอดชีวิตได้อย่างปาฏิหาริย์ ก่อนที่จะปรากฏลงข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ต้องถือว่าเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกที่มีความนิยมมากในหมู่นักสะสมหรือผู้ชื่นชอบในปัจจุบัน เรื่องราวปาฏิหาริย์ก็ล้วนแล้วแต่ วิจารณญาณของแต่ละคนที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่อาจมองข้ามหรือมองไม่เห็น หรือพิสูจน์ได้จากหลักวิทยาศาสตร์ แม้ก้าวล้ำเพียงใด เรื่องราวความเชื่อปาฏิหาริย์ก็ไม่เคยถูกพิสูจน์ได้ว่า แท้จริงแล้ว การรอดชีวิตหรือการแคล้วคลาดมาจากเหรียญหรือพระที่แขวนติดตัวหรือเปล่า ไม่ใช่เฉพาะเหรียญรุ่นเฉลิมฉลองทรงครองราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีเท่านั้น แต่เหรียญพระเกจิดังๆ ก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นกันมานานหลายร้อยพันปี คือความดีจะอยู่คู่กับตัวเราไปตลอดเท่านั้น การสร้างเหรียญเสมาที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมฉลองทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนั้น ผู้จัดสร้างได้นำเนื้อโลหะ ชนวนมวลสารโลหะ จากพิธีสำคัญสำคัญ เช่น ชนวนโลหะ พระกิ่งดำรงราชานุภาพ ในงานร้อยปี กระทรวงมหาดไทยจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และชนวนโลหะ พระนิโลคันตราในกระทรวงมหาดไทย และประชาชนทั่วประเทศ จัดสร้างเพื่อน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และแผ่นจานอาคมจากพระเกจิอาจารย์ทุกภาคทั่วประเทศ ขณะที่พิธีกรรมทางศาสนาได้สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงประกอบพิธีเจริญจิตภาวนาด้วยพระองค์เอง ณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร การจัดสร้างเหรียญครั้งนี้ เหรียญมีราคาถูกเป็นพิเศษ เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า แสดงความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดกาล รายได้ทั้งหมดได้นำทูลเกล้าถวายโดยราชกุศลมูลนิธิชัยพัฒนา จัดสร้างทั้งหมดสามเนื้อ คือ หนึ่ง เนื้อทองคำ มีสองเนื้อ คือเนื้อทองสำริด จัดสร้างจำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญ และเนื้อทองคำขัดเงา น้ำหนักเหรียญละ สิบห้ากรัม สร้างจำนวน สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญ สอง เนื้อเงินขัดเงา น้ำหนักเหรียญละ แปด กรัม สร้างจำนวน ห้าล้านเหรียญ และ สาม เนื้ออัลปาก้า สร้างจำนวน ห้า ล้านเหรียญ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหรียญในหลวงที่ได้รับความนิยม โดยการจัดสร้างแต่ละครั้ง ส่วนใหญ่จะมีการจัดสร้างครั้งละจำนวนมากๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถหาเช่าซื้อได้ง่าย อีกทั้งราคาก็ไม่แพง คนทั่วไปสามารถเป็นเจ้าของได้ ในความเป็นจริง เหรียญที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทั้งเหรียญที่ระลึกในงานพระราชพิธีต่างๆ หรือเหรียญที่ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ต่างๆ ที่สร้างเพื่อทูลเกล้าถวายนั้น มีอยู่มากมายเพื่อให้ประชาชนได้พึงระลึกถึงพระองค์ท่าน และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเหรียญเสมานั่งบัลลังก์รัชกาลที่เก้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ